วันนี้ผมมา ยามตุ้มกุ้งครับ ดักไว้เมื่อวาน ก็เป็นบรรยากาศตอน ตีห้าครึ่งครับ เดี๋ยวหกโมงแล้วครับ ก็ยังมืดตื้อๆอยู่ ก็ดูแล้วส่องดูแล้วไม่มีกุ้งเลยครับ กุ้งไม่ค่อยเห็นครับ จะโดนหรือเปล่าไม่รู้ โอ้ยมีตัวปลา ปลาบูอุ้ยตัวนี้ปลาบูใหญ่ นี่ครับอู้ไปแล้วครับ อู้ ปลาบูใหญ่ อู้ปลาขาวปลาขาวก็เยอะอยู่ครับ อ๋อ ตรงผมดักกุ้งเอาไว้ครับ จะมาหรือเปล่าเนาะ ไม่เห็นเลย ตาก็ไม่แดงเลย เราดูสักหน่อยดิ น้ำมันแห้งครับ โอ้ โดนอยู่ครับ แต่ส่วนใหญ่มีแต่ปลาครับ ปลาซิวครับ โอ้โหเดี๋ยวมาดูสิ นี่ครับ ปลาซิวปลากระดี ก็มีครับ กุ้งก็มีครับ แต่ไม่เยอะครับ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวดักไว้อีก ผมจะยังไม่เอาไปครับ เดี๋ยวดักไป ดักไปอีกครับ ออกไปลึกๆเลย เพราะว่าบางที ช่วงกลางวัน ตอนสายๆเดี๋ยวผมจะมาดู อืม น้ำมันแห้งครับ ไปลึกๆเลย เพื่อปลามันโดนอีกครับ อืม เดี๋ยว ปลาเข้ามาอีก เดี๋ยวสายๆผมจะมาดูอีกรอบหนึ่งครับ ประมาณแปดเก้าโมงเช้า ตอนนี้มันยังไม่สว่างครับ เพราะว่าผมเห็นปลาอยู่บริเวณนี้เยอะอยู่ พวกปลาซิว พวกปลาบู คลิปนี้คงแค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ